ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปเล่นโหมด Craftland map ใหม่ จะบอกว่า map นี้เป็นอะไรที่ทำให้หัวอุ่นมาก มันเป็น feel แบบเหมือน parkour ทุกคน คือมันจะมีด่านแต่ละด่านให้เราต้องแบบคอยทำภารกิจและเราต้องผ่านมันไปให้ได้อะแล้วแต่ละด่านก็คือยากมาก ต้องใช้สมาธิสุดๆเลยอะเดี๋ยวนะ หรือเขาเรียกว่า parkour เออ นั่นแหละ แล้วดูดิ ผ่านมาตั้งนานแล้วอะอู้โอ้ในที่สุดใบก็ผ่านทุกคน ด่านแรก โอ้โห ใช้เวลานานมาก คนอื่นเขานำลิ่วไปแล้ว ไอ้ใบยังไม่ไปถึงไหนเลยอะ <laughs> ใดๆคือจะบอกว่าสีสันในเกมนี้สวยมาก พี่ใบชอบอะไรแบบนี้นะ ชอบสีสันอะดูดิ สวยจะบิงเฮ้อแล้วคือด่านสองฉันยังไม่ผ่านเลยแก ใครกันนะเป็นคนสร้างห้องนี้เป็นคนออกแบบอะโคตร create เลย เราก็จะบอกว่าสามารถทำให้คนหัวร้อนได้ด้วย เอ้ย เสียงไอออ <laughs> นั่นแหละ ใครอยากฝึกสมาธิก็มาเล่นกันได้นะคะ ส่วนใครที่หัวร้อนง่าย พี่ใบไม่แนะนำเลย <laughs> จะบอกว่ามีหัวร้อนหนักกว่าเดิมแน่นอนค่ะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูนะคะ อ้อผ่านด่านสองสักที <laughs> แล้วทุกคนดูด่านสามนะ อีใบท้อ